ครับผมก็จะมาแนะนำ social bookmark นะครับภายในเว็บไซต์นะครับ ถ้าเราสังเกตเว็บไซต์ที่เว็บ Get จัดทำเนี่ยหลายๆเว็บก็จะมีเครื่องหมายแบบนี้อยู่บนหัวเว็บนะครับ จะมีอยู่หลายเว็บมาก วันนี้ผมขอนำเอาเว็บ The Alive Church นะครับมาเป็นตัวอย่างในการดูว่า social bookmark ตรงนี้เนี่ยมีหลักการทำงานยังไงนะครับ ในขณะที่เรากำลัง ท่องอินเทอร์เน็ต หรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ใด ๆ ก็ตามเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเนื้อหานั้นเนี่ยเป็นที่สนใจเราของเราแล้วก็เราถูกใจนะครับ เราก็ สามารถที่จะเก็บเว็บไซต์เหล่านี้เอาไว้ใน social network ของเรานะครับ ซึ่ง เครื่องหมายตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเก็บ bookmark เว็บไซต์ที่เราชอบนะครับ เข้าไปสู่ social network โดยเร็ว โดยปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวสาธิตแบบปกติให้ดูก่อนเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ เวลาเราชอบใจเว็บไหนอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเว็บนั้นไม่มีเครื่องหมายตรงนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้อง copy ยู อาร์ แอล นะครับ ตรงนี้ เพื่อนำไปวางตรงอัปเดตสถานะแบบนี้ นะครับ แล้วเราจะถึง ใส่ คำพูดที่เราจะแนะนำเว็บไซต์นี้ลงไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมขอยกเลิกก่อน นะครับ เพื่อจะให้ดูการทำงานของส่วนนี้นะครับ ว่าช่วยให้เราสะดวกแค่ไหนในการ เก็บเว็บไซต์ที่เราชื่นชอบ หรือว่าจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราใน social network ของเรานะครับ อย่างกรณีนี้หน้านี้ผมชอบแล้ว ผมก็จะทำการเก็บหน้านี้เอาไว้ แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนที่อยู่ใน Facebook ดู ผมก็กดเครื่องหมาย Facebook ตรงนี้ครับ จะเห็นว่า โปรแกรมเนี่ยจะจัดการ ทำการแชร์หน้า Facebook ของเราเนี่ยให้อัตโนมัติทันที นะครับ โดยที่จะบอกว่าอ่าอันนี้เป็น Facebook นะครับ ใน Facebook ก็จะบอกว่าจะแบ่งปันไปที่ไหน อย่างตอนนี้ถ้าแบ่งปันไปที่หน้ากระดานของผมเนี่ย ก็จะขึ้นตรงนี้ แต่ในกรณีที่เรามีแฟนเพจเราก็สามารถแบ่งปันไปที่แฟนเพจได้นะครับ พอกดตรงนี้ปุ๊บ จะมีให้เลือกว่าจะไปอยู่บนหน้าของคุณ บนหน้าเนี่ยคือแฟนเพจนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งปันภายในกลุ่มได้ มีกลุ่มมีอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถแบ่งปันผ่านกลุ่มได้ เบื้องต้นผมขอแบ่งปันบนกระดานข้อความของผมก่อนนะครับ ครับเมื่อเรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการแชร์ลิงก์ โอเค ทีนี้ผมกลับไปดูที่ Facebook ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมทำการ refresh อ่ะ มาแล้วนะครับ มาทั้งรูปมาทั้งบทความนะครับ อันนี้ช่วยให้สะดวกมากขึ้น ทีนี้เรามาดู Twitter บ้างนะครับ ตอนนี้ผมเปิด Twitter ของผมเอาไว้แล้ว นะครับ รอทำการ bookmark เว็บไซต์นี้ ผมคีย์เข้าไปที่ Twitter นะครับ Twitter ก็จะนำลิงก์ที่ตรงนี้เนี่ยที่เราได้จากตรงนี้เนี่ยมาอัปเดตสถานะให้ทันที Twitter เนี่ยอาจจะ ยากหน่อย เพราะว่า Twitter เนี่ยไม่สามารถดึง คอนเทนต์ได้เหมือนกับ Facebook นะครับ Facebook จะดึงสามารถดึงคอนเทนต์จากตัวเว็บมาได้ แต่ Twitter บางทีก็ไม่ นะครับ เราอาจจะต้องเขียนคำแนะนำสักหน่อยหนึ่ง ครับแล้วก็ทิ้ง ยู อาร์ แอล ตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการทวีต เรามาดูที่หน้า Twitter ของเรานะครับ ผมทำการ refresh มาแล้วนะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยการที่เราชอบใจเว็บไซต์ไหน หรือว่าถูกใจเว็บไซต์ไหนเนี่ยเราก็สามารถแบ่งปันได้ง่ายๆ โดยมีเครื่องหมายเหล่านี้ช่วยเราให้เราทำการแบ่งปันได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่ช่วยให้เราสามารถแบ่งปันได้ง่ายขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือ ที่เรียกว่า Facebook Live นะครับ เราสามารถทำ Facebook Live อยู่ในบทความของเราได้นะครับ อย่างในกรณีนี้เนี่ยผมจะเข้าไปที่ข่าวของ The Allied Church สักข่าวหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ข่าวนี้แล้วกัน ครับ ทีนี้ผมก็จะพบเครื่องหมายถูกใจ นะครับ เครื่องหมายถูกใจนี้มีประโยชน์ยังไง เวลาเรากดถูกใจเนี่ย อย่างนี้นะครับ บอกแล้วว่าใครกำลังถูกใจอยู่ เมื่อเราไปที่หน้า Facebook ของเราเนี่ย เช่นกันก็จะแสดงสถานะว่าเราถูกใจบทความนี้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เห็น นะครับ เว็บไซต์เนี่ย เว็บไซต์ที่ดีเนี่ยจะต้องมีการโปรโมทหรือการแบ่งปันอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยจึงกลายมาเป็นความจำเป็นสำหรับเว็บไซต์ในปัจจุบันที่ต้องการที่จะแพร่กระจายข่าวสารนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้มีไว้ประดับเท่ๆหรือเปล่าเปล่านะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้รู้ว่าเว็บไซต์ของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับ พูดถึงข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้ social bookmark ตรงนี้เนี่ย สำหรับใครก็ตามที่กำลังทำ เอส อี โอ หรือว่าต้องการให้เว็บไซต์เนี่ยติดหน้าอันดับหนึ่ง การแบ่งปันลิงก์ไปยัง social network เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถแบ่งปันเว็บไซต์ของเราได้ง่ายๆ เมื่อเราเขียนบทความใหม่ เราก็สามารถกดเครื่องหมายตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่ social network ของเราได้ทันทีนะครับ